พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งปลาเด้อจ้ะ ที่เห็นเห็นนี่คือปลาหมอคางดำเนาะ เยอะมาก แต่ที่นี่คลองนี้เขาจะยังตัวเล็กๆอยู่นะ ตัวยังไม่ใหญ่ นะคะ ยาวไปนู่นเลยนะ เต็มคลองเลยค่ะ คลองวัดพุทธนะคะ อยู่บางมดนะคะ บางมดเขตจอมทองนะคะ เยอะมากๆเลยจ้า ใช่หมดเลยนะ นู่นยาวไปนู่นเลยอะ เยอะจริงๆ แต่ที่นี่เขายังเล็กๆอยู่ ตัวประมาณ นิ้วโป้งนะคะ ประมาณนิ้วโป้งนะ ตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเขายังไม่โต เดี๋ยวจะขยายให้ดูเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ใช่หมดเลยนะคะทุกคน ดู คลอง คลองธรรมชาตินะคะ คลองปกติทั่วไปเลย ดูนะคะ เต็มแบบ เยอะมากเลย เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ เต็มแบบ เยอะแยะเลย เต็มคลองเลยนะคะ เขายังเล็กอยู่ ยังไม่โตนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ นี่เลย ใช่หมดเลยนะคะทุกคน ปลา ปลาหมอคางดำหมดเลยนะ เยอะจริง เยอะเลยค่ะทุกคน คลองวัดพุทธนะคะ บางมดจ้ากรุงเทพมหานคร ช่วงเช้าๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปลาก็จะเต็มคลองเลย ใช่หมดเลยนะคะทุกคนดู มันเยอะจริงๆเป็นล้านๆตัวเลยนะเนี่ย